Honda Civic Titan 2025 เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม เสริมความสปอร์ตให้โดดเด่นทุกมุมมอง มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูเฉียบคม ไฟหน้า Full LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ DRL ที่ทันสมัยไฟท้ายทรงเรียวยาวช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่สปอร์ตและหรูหรา ตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดและมีความพลิ้วไหวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และช่วยให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Honda Civic Titan 2025 ถูกออกแบบให้หรูหราและล้ำยุคยิ่งขึ้น ด้วยการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศในเบาะคู่หน้า หน้าจอสัมผัสขนาด 10.2 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหล ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมให้เสียงที่คมชัดและมีมิติมากขึ้น มีหลังคาซันรูฟที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่ง พร้อมระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายเฉดสี ระบบแอร์อัตโนมัติแบบแยกโซนซ้ายขวา เพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารทุกที่นั่ง สำหรับขุมพลัง Honda Civic Titan 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุด 182 แรงม้าแรงบิด 240 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าให้การยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมันมากขึ้น อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบ ทั้งโหมด Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ระบบความปลอดภัยของ Honda Civic Titan 2025 ครบครันด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาเสริมด้วยระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ควบคุมพวงมาลัยให้อัตโนมัติในขณะเข้าจอด และเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ Honda Civic Titan 2025 ยังใส่ใจในเรื่องความสะดวกสบายด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่นระบบสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟน ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี ระบบชาร์จมือถือแบบไร้สาย และระบบตรวจสอบแรงดันลมยางอัตโนมัติ ถือเป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว สำหรับราคาของ Honda Civic Titan 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1,150,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือว่าเป็นรถซีดานระดับพรีเมียมที่คุ้มค่า ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัยครบครัน หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่ล้ำสมัยและให้ความคุ้มค่า Honda Civic Titan 2025 จาก NS Autoreview คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด